นี้ก็ double touch แล้วก็ปั่นครับลูกนี้ โอ้โหนี่คือปั่นสวยนะ double touch ปั่น โอ้โหติดเซฟว่ะ ปั่นโค้งกับในกรอบอ่ะลูกนี้ โอ้โห นี่ ปั่นครึ่งหลอดครับลูกนี้โอ้โหติดเซฟอีกแล้วว่ะ touch หนีก่อน เอาแล้วปั่นไป อ๋อ ในกรอบตรงนี้ยิงเข้าโคตรง่ายเลยว่ะประมาณนี้ครับปั่นไป เฮ้ย แล้วผมจะลอง test ปั่นโค้งระยะนี้ให้ดูนะครับคุณ double touch หนีแล้วก็ปั่นไปครับ เฮ้ย จังหวะนี้กระชากมาครับแล้วก็ซัดเต็มข้อครับลูกนี้ สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมจะเอาตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนไปเจอกับ Oliverkhan นะครับทุกคนนะตัวละครตัวนี้เนี่ยมี skill พิเศษด้วยนะครับทุกคนเป็น skill Big Curler นะครับทุกคนแล้วก็ผมจะ test ให้ดูหลายๆมุมเลยนะครับก็เป็นการยิงปั่นโค้งแล้วก็การยิงไกลอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูค่าพลังทั้ง2ตัวนี้กันคร่าวๆกันเลยนะครับทุกคน ผมจะเริ่มจากตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนเราจะมาดูค่าพลังเด่นๆนะครับทุกคนนะก็คือเรื่องการจบสกอร์แล้วก็การปั่นโค้งนะครับทุกคนตัวละครตัวนี้ผมกดอัพ auto นะครับทุกคนนะก็ผมทำได้นะอยู่ที่77นะครับสำหรับการจบสกอร์แล้วก็ความโค้งนะอยู่ที่84นะครับทุกคนแล้วก็พลังในการยิงนะครับได้ถึง96เลยนะครับก็เป็นตัวยิงไกลได้ดีนะก็คือเป็นตัวละครแถว2ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังความฟิตนะครับอยู่ที่94นะครับทุกคนก็คือค่าพลังที่ผมอัพได้แค่นี้เพราะว่าค่าโค้ดนะครับผมน้อยนั่นเองนะครับทุกคนก็เลยได้ค่าพลังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังนะครับของ Oliverkhan กันคร่าวๆกันเลยนะครับ โอลิเวอร์คานร่างนี้นะครับก็เป็นสไตล์โกนะครับที่แบบว่าไม่ชอบออกไปตัดเกมนะครับก็คือจะรออยู่ในกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับสำหรับ skill นี้เนาะ นะครับค่าพลังนะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือค่าพลังนะครับที่สำคัญเนี่ยคือแตะ90ขึ้นไปหมดเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็มีค่าพลังอันนึงเนี่ยอยู่ที่100เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับทุกคนแล้วก็พลังกระโดดนะครับมีถึง90เลยนะก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับโกตัวนี้เนาะ เรามาดู skill กันบ้างนะครับ skill เนี่ยมีถึง5 skill เลยนะครับทุกคนก็คือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับโกเนาะก็คือ มีแต่ skill สำหรับโกโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับ Oliverkhan ร่างนี้เนาะ ก็การอัพของผมนะก็คือผมกดอัพ auto นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเราเข้ามาสู่หน้าเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนค่าความฟิตเนี่ยผมก็ปรับให้อยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็การเล่นนะครับทุกคนผมจะเล่นให้ดูแค่ ID นี้ ID เดียวนะครับ ส่วน ID Oliverkhan นะคือผมจะปล่อยเลยนะครับทุกคนก็คือจะเล่นให้ดูแค่บางจังหวะนะครับเพื่อที่จะให้เกมเนี่ยมันไม่หลุดนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็คือผมจะ test ให้ดูแบบหลายๆมุมเลยนะครับทุกคนเป็นการยิงไกลแล้วก็การปั่นโค้งนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะ test แค่ในนอกกรอบนะไม่ได้ test ในกรอบนะเพราะว่าในกรอบนะมันยิงเข้าค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเรามาประจำที่ในการปั่นโค้งนะครับทุกคนประมาณนี้ก็ double touch แล้วก็ปั่นครับลูกนี้ โอ้โหนี่คือปั่นสวยนะ ลูกนี้ปั่นสวยนะครับทุกคนแต่ว่ามันปั่นไม่เข้านะครับปั่นออกอ่ะเราลอง test ระยะนี้ใหม่นะครับทุกคนเป็นผืนแรกนะ double touch ปั่น โอ้โหติดเซฟว่ะ ลูกนี้โอลิเวอร์คานพุ่งทันว่ะ โอ้โหเอาบอลโคตรจะนานเลยเนี่ย เมสซี่ครับส่งบอลมาอย่าส่งติดนะโอ้โหส่งติดอีกแล้ว ผมเอาต้องหาบอลจังหวะได้บอลก่อนนะครับโอเคโอ้โหยังไม่ได้อีกติดยาวเมาอีก ทุกคนได้บอลแล้วนะครับทุกคน double touch ปั่นโค้งเกือบในกรอบลูกนี้ โอ้โห ขนาดปั่นในกรอบเนี่ยนิดเดียวยังจะเข้าอยู่แล้วแม่งไม่เข้าเฉยเลยเอาใหม่ครับหาโอกาสส่งบอลให้ใหม่ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนมามุมเดิมนะครับทุกคนมุมที่เราชอบปั่นกันนะครับมุมนี้ ปั่นครึ่งหลอดครับลูกนี้โอ้โหติดเซฟอีกแล้วว่ะ ติดเซฟนะครับมือเดียวเลยนะ ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถยิงไกลได้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนนะระยะนี้นะทุกคนลองยิงไกลดูบ้างครับทุกคน ประมาณนี้ครับจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหยิงไกลเนี่ยแรงมากเลยนะ ลองดูภาพช้านะครับยิงค่อนข้างที่จะพุ่งเลยนะครับทุกคนนะพุ่งประมาณแบบว่าหลุยส์ ซอเรสเลยนะครับทุกคนอ่ะพุ่งค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็คือลูกแรงไม่แรงเนี่ยก็คือสังเกตได้จากตรงตาข่ายว่าตาข่ายมันแบบว่าพุ่งเยอะเนี่ยก็คือยิงแรงมากนั่นเองนะครับ โอเคระยะนี้นะทุกคน ปั่นโค้งไปครับ โอ้โหออกอีกแล้วนิดเดียวนะ นิดเดียวนะครับทุกคน เราก็ test ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ test จนกว่าจะหมดครึ่งแรกนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดนานกว่านี้คือคลิปมันจะยาวไปนะครับระยะนี้ครับทุกคน วิ โอ้ระยะนี้หลายๆตัวยิงเข้านะเว้ย ทำไมยิงไม่เข้าวะ ระยะเนี้ยมันน่าจะเข้านะครับเป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับตัวละครปั่นโค้งนะเอาใหม่ระยะนี้ปั่นไปเกือบเต็มแม็ก โอ้โหชนเสาหมดเลยว่ะ เป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะว่าค่าพลังมันน้อยวะทุกคนนะนี่ก็ยังไม่รู้นะ เราวิ่งไปไหนแล้ววะผมหาก่อน ไม่อยู่ในกรอบอะทุกคน นี่ครับทุกคนเจอแล้วเราปั่นให้ดูอีกสักลูกหนึ่ง ตอนนี้คือผมปั่นยังไม่เข้าสักลูกเลยนะครับ โอ้โหพอจะเข้าก็เข้าโคตรง่ายนะ โอ้โหพอจะเข้าเนี่ยเข้าง่ายมากนะทุกคนเนี่ยระยะนี้ผมยิงเป็น10ทีเนี่ยยังไม่เข้าเลยแต่ว่าลูกเนี่ยคือโอ้โหเข้าแบบนิ่มๆเลยนะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราลอง test ในกะโหลกดิในช่วงแบบว่ากรอบครึ่งวงกลมอะ ลองดูนะถ้าเกิดว่าในช่วงกรอบตรงเนี้ยทุกคนเนี่ย ถ้าเรา test ในช่วงกรอบนี้มันจะเข้าง่ายหรือเปล่าลองดูนะเราลอง หาจังหวะส่งบอลให้ก่อน เนี่ยส่งแล้วเราจะประมาณนี้ double touch หนีก่อน เอาแล้วปั่นไป อ๋อ ในกรอบตรงเนี้ยยิงเข้าโคตรง่ายเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งถ้าอีกครั้งหนึ่งได้ถือว่า น่าจะเป็นจุดตายของบิดเคอร์เลอร์แบบว่าเป็นแบบท่าไม้ตายอ่ะจุดนี้เป็นจุดที่ยิงเข้าง่ายมาก ผมการันตีให้เลยนะเพราะว่าถ้าลูกนี้เข้านะ แต่มันก็อยู่ในการยิงของเราด้วยว่าเรายิงแรงไปเปล่านะครับทุกคนหรือว่ายิงเบาไปหรือเปล่านะครับ ในช่วงกรอบตรงเนี้ยในช่วงปลายๆกรอบนะเราลองดูนะ ลอง ส่งบอลให้ก่อน
Two added minutes has been indicated.
อ่ะ ก็จะหมดเวลานะครับทุกคนผมยังไม่ test ลูกยิงไกลเลย ประมาณนี้ครับปั่นไป เฮ้ย แม่งตรงเนี้ยยิง3ทีเข้า3ทีนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าสูตรในการยิงลูกบิดเคอร์เลอร์เลยนะสำหรับยิงตำแหน่งนี้นะครับทุกคนคือ ผม test ยังไงก็ test ไม่เข้านะพอมา test ตรงเนี้ยคือเข้าง่ายมากนะครับทุกคนนะในช่วงกรอบตรงเนี้ย โอ้โหช่วงกรอบนี้ยิงเข้าง่ายมากกว่าทุกคนแบบว่า โหดเลยนะมุมเนี้ย เนี่ยตอนนี้ผมยิงเข้ามา4ลูกติดแบบรัวๆนะแต่ช่วงต้นแรกเนี่ยคือยิงไม่ได้เลยนะช่วงต้นคลิปอะ เราดูอีกรอบนะตรงนี้จะยิงตรงปลายๆกรอบนะจะไม่ยิงในกรอบตรงนั้นแล้วจะยิงตรงปลายๆดูบ้างครับแบบว่าระยะ แล้วเวลาดันหมดนะครับทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม test ให้ดูใหม่ ผม test ให้ดูครึ่งหลังด้วยนะครับทุกคนนะจะได้เห็นภาพชัดๆขึ้นนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ test ลูกยิงไกลเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือเรา test แค่ปั่นโค้งจนเราแบบว่ารู้แบบว่าเ
Volunteers Switchblock,
หลี่ยม ในการยิงปั่นโค้งละ
please report to the staff room immediately.
แต่ว่ามุมเนี้ยมันจะแบบว่าดูยากนิดนึงนะเพราะว่า ตัวละครปั่นโค้งเราเนี่ยมันจะไปอยู่ฝั่งทางนู้นเลยนะครับทุกคนนะมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยถนัดนะครับจะดูแบบว่าไม่ค่อยรู้มุมยิงนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลอง test ปั่นโค้งระยะนี้ให้ดูนะครับทุกคน double touch หนีแล้วก็ปั่นไปครับ เฮ้ย เข้าง่ายจังวะทุกคน เราดูภาพช้านะลูกนี้เข้าง่ายเกินทุกคนดูดิระยะนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็นระยะที่ค่อนข้างไกลเลยนะครับแล้วก็ ปั่นแบบว่าโคตรจะสวยนะ เฮ้ยทำไมมันยิงเข้าง่ายจังวะ
After 48 minutes is
มันยิงเข้าง่ายจัดว่ะทุกคน
number 10, Szoboszlai.
โอ้โหติดใจแล้วว่ะผมเริ่มชอบ skill บิดเคอร์เลอร์แล้วว่ะทุกคนนะพอรู้เหลี่ยมยิงเนี่ย เดี๋ยวลูกนี้เราจะลอง test ยิงไกลโอ้โหแต่ว่าล้ำหน้าก่อนแล้วค่อย test ใหม่ แก้มือให้ดูนะครับคลิปนี้ก็จะดูยาวนิดนึงเพราะว่า ผมจะติดใจตัวละครตัวนี้นะ เดี๋ยว มันโหดนะมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคนเป็นตัวละครแถว2ที่น่าจะดีเลยนะสำหรับตัวละครตัวเนี้ย นี่นะทุกคนลูกนี้เราจะลองปั่นโค้งระยะแบบนี้ดูนะครับทุกคนนะก็ double touch แล้วก็ปั่นไปลูกนี้ โอ้โหแล้วลูกนี้มันออกนะก็น่าจะออกนะเพราะว่ามันปั่นแบบว่าเหลี่ยมมันน้อยนะครับทุกคนนะระยะนี้เหลี่ยมมันน้อยมากนะครับมันก็น่าจะยิงค่อนข้างยากนะครับ แล้วผม จะยิงลูกยิงแบบว่าเต็มข้อให้ดูนะ test ลูกยิงแบบแรงๆนั่นเองนะครับทุกคน จะได้ดูนะครับทุกคนว่าประมาณไหนเนาะ จังหวะนี้กระชากมาครับแล้วก็ซัดเต็มข้อครับลูกนี้ โอ้โหแต่ว่าลูกเต็มข้อนะแม่งยิงเข้าง่ายวะทำไมตอนผม test ด็อกบาร์นะยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าวะ ตั้งหลายตัวเลยนะแต่ว่าเป็นตัวละครตัวอื่นมาแลยิงเข้าโคตรง่ายเลยครับทุกคน โอ้โหแม่งก็โหดอยู่นะตัวเนี้ยแถว2นี่โคตรจะเอาเรื่องเลยนะครับ ผมว่าเป็นตัวละครที่แถว2นะเล่นแบบว่าระยะแถว2นี่น่าจะโหดมากเลยนะตัวละครตัวเนี้ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เราจะ test ให้ดูอีกรอบนึงนะสำหรับลูกยิงไกลนะเพราะว่าลูกปั่นโค้งเรา test ไปเยอะแล้ว ผมจะลองแบบว่า test แบบว่ากดแบบว่าเต็ม max ดูแบบว่าเกือบเต็ม max แล้วกันเพราะว่าถ้าเต็ม max เนี่ยน่าจะออกนะครับ เอาประมาณเกือบเต็ม max แล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้มันคลิปน่าจะยาวมากเลยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าคลิปยาวไปเนี่ยคือมันแบบว่าเครื่องผมน่าจะร้อนมันจะแหลกนะครับทุกคนเวลาตัดเนี่ยมัน คือบางทีมันจะหลุดนะครับทุกคนแล้วผมก็ต้องมาตัดคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งนะผมจะลอง test เลยดูระยะนี้นะครับทุกคนก็ double touch ไป ก็ยิงเกือบเต็ม max ครับ
The attendance for this match was 71,898.
ลูกนี้แต่ว่ามันยังติดเซฟนะเพราะว่ามันระยะไกลด้วยนะครับทุกคนแต่ว่า ระยะเนี้ยเราปายิงเข้านะ ในระยะพื้นที่2อ่ะเด็กกดเต็มข้อนะ ไหนๆก็อยากยิงเต็มข้อแล้วเราลอง test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะรับการยิงแบบว่าเต็มข้อนะครับ นี่เป็นลูกสุดท้ายที่ผมจะ test ให้ดูนะเพราะว่าคลิปนี้ผมว่าจะ test ค่อนข้างที่นานมากเลยนะผมว่าผมน่าจะ test ยาวมากนะ ตอนระยะนี้นะครับทุกคนก็รอ double touch ก็ซัด ติดว่ะเอาใหม่เอาใหม่นะครับทุกคน เราถอยไปก่อนนะครับให้มันอยู่ในระยะที่เราจะยิงก่อน จังหวะนี้ double touch กดเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งแต่ออกนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคน